จากกรณีข่าวดังในโลกโซเชียล น้องก๊อตทีทัศน์หนุ่มใจสู้ที่ป่วยด้วยโรคกอร์แฮมดีซีส พบผู้ป่วย สองร้อย คนทั่วโลก โรคกอร์แฮมดีซีสคืออะไร สาเหตุที่แท้จริงของโรคนี้เกิดจากอะไร โรคกอร์แฮมดีซีสสามารถรักษาหายได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Big Story
มาถึงช่วงนี้ครับ Big Story วันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโรคหายากนะครับ โรคกอแอมนั่นเองนะครับ หรือว่าภาวะกระดูกทำลายตัวเอง ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์นาถธนรุ่งนะครับ อาจารย์เป็นหัวหน้าหน่วยเนื้องอกกระดูกภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะอาจารย์ภาวะกระดูกทำลายตัวเองฟังดูน่า
ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
กลัวมากนะฮะ
ครับแม้แต่
อือฮึอือฮึ
ครับ
ผมเป็นคุณหมอเหมือนกันเนี่ยก็
ครับอาจารย์
อืม
ก็ได้ยินก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ครับอาจารย์
ว่ามีโรคนี้อยู่ ตกลงชื่อโรคอะไรนะครับอาจารย์
ครับ ตกลงมันชื่อกอแอมดีซีสนะ
ครับ
กอแอมดีซีส
กอแอมนะ
กอแอม
นะฮะ
ครับไม่ใช่กอแฮมนะกอแอม
ครับแล้ว แล้วมันเป็นยังไงนะครับอาจารย์
ครับ
คือไอ้กอแฮมดีซีสเนี่ยนะฮะ ก็คือมันจริงๆแล้วเอ่อมันเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากตัวความผิดปกติของเส้นเลือดภายในกระดูก
ครับ
ครับ
นะครับคือตัวเส้นเลือดแล้วก็ตัวเส้นน้ำเหลืองในกระดูกเนี่ยมันโตขึ้นผิดปกติ
อืมครับ
แล้วมันก็พอมันโตเสร็จใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ขยายตัวออกแล้วมันก็ทำลายกระดูกไปเรื่อยๆ ขณะถ้าเกิดว่ามันไปเดินโดนตำแหน่งที่เป็นอวัยวะสำคัญภายในเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะทำลายไปด้วยนะครับ คือความน่ากลัวของมัน
อ๋อครับ คือคือในกระดูกของคนเราเนี่ย
ครับ
อ่า
จะมีเส้นเลือด
ใช่
กับ อ่าหลอดน้ำเหลืองอยู่
เส้นน้ำเหลือง ใช่
ครับ
นะครับ อยู่ในกระดูกเพื่อจะไปเอ่อ
ในกระดูกของเรา
เลี้ยงกระดูกใช่ไหมครับอ่าสารอาหารให้กับกระดูกใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องแล้ว ใช่ครับ
แล้วก็โรคนี้มีความผิดปกติคือมันขยาย
อ่ามันขยายตัวเส้นเลือดเนี่ยเราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ตัว ครับ ครับ
ครับ
ก็คือตัวเส้นเลือดเนี่ยอยู่ดีๆมันก็แบ่งตัวแล้วมันก็
ครับ
อ๋อ
ขยายตัวแล้วก็แทรกเข้าไปในตัวกระดูก
ครับ
อ๋อ
ขณะที่มันแทรกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่แทรกเปล่าฮะ
ครับ
ครับ
มันจะทำลายกระดูกไปเรื่อยๆนะครับขยายออกไปเรื่อยๆเลย
อ๋อครับ แล้ว แล้วเป็นกระดูกที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ
โดยปกตินี่ก็คือสิ่งที่เราเจอก็คือนะฮะ ก็ตั้งแต่กะโหลกศีรษะนะครับเรื่องของตำแหน่งของตัวกระดูกต้นคอ
ครับ ครับ
ครับ
กระดูกสันหลังนะครับ
อืม
กระดูกตรงสะบักนะครับแล้วกระดูกตรงเชิงกราน
ครับ
กระดูกต้นขา เหล่านี้จริงๆแล้วกระดูกทั่วตัวเนี่ยเจอได้หมดละ
อือฮึ
แต่ที่พูดมาเนี่ยเป็นกระดูกที่เจอเจอได้บ่อย
ครับ บ่อย กับตัวโรคนี้
อ่า ใช่ครับ ลักษณะแบบนั้น
นะฮะ อ๋อ
นะครับ
อาจารย์ถ้าพูดถึงเรื่องของการตรวจพบหรือว่ารายงานทางการแพทย์
อือฮึ
อันนี้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกฮะอาจารย์ครับ โรคที่เรากำลังพูดถึงที่เกริ่นๆเอาไว้ว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะหายาก
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆจำ จำนวนตัวเลขหรือว่ารายงานนี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือเท่าที่เราสืบค้นดูนะฮะก็มีรายงานว่าล่าสุดเมื่อปี
ครับ
สองพันเก้า
ครับ
ก็มีการรวบรวมเอาไว้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยนะมีอยู่สองร้อย
ครับ
ราย
สองร้อยราย
สองพันเก้า
อ่า ตั้งแต่ สองพันเก้า คือประมาณสัก ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
พุทธศักราช อ๋อ คริสตศักราชนะครับอัน
อ่าก็ปีสองพันคริ
ครับ
นี้ผมล้อเล่นครับ
สตศักราชสองพันเก้าก็คือ
คริสตศักราช สองพันเก้า
ครับ
ครับ
นะฮะ
ประมาณสัก สองร้อย รายเท่านั้นนะ
สองร้อย รายเท่านั้นเอง
ครับ ในโลกนี้
ครับอาจารย์ แล้วก็จนมาถึงกรณีล่าสุด น้องที่เพิ่งมาเจอ
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าโอ้โห
โอ้โห
หายากมาก
เป็นโรคที่หายากมากครับ
ครับอาจารย์
รามาธิบดีเราเปิดมาเนี่ยสักสามสิบปีเนี่ยผมว่าไม่เกินสามราย
ครับอาจารย์ ไม่เกินสามนะ
อ๋อครับ
ที่เราเกิดที่เราเจอมานะ
ฮะอ๋อ
อือฮึ
ครับ
ครับอาจารย์คราวนี้อาจารย์ถ้าพูดถึงเรื่องของสาเหตุ
อ่า
พาไปทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งฮะอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยเราคือเราพูดถึงลักษณะอาการว่าลักษณะอาการเบื้องต้นเป็นยังไงเรื่องของเอ่อหลอดเลือดแล้วก็น้ำเหลืองใช่ไหมอาจารย์ที่เข้าไปแทรกตัวเข้าไปในบริเวณกระดูก
ครับ อืม ใช่ที่มันโตขึ้นใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆสาเหตุมันเกิดจากอะไรอาจารย์
จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยสาเหตุจริงๆ เรายังหาไม่พบก็อย่างที่บอกตัวเลขมันน้อยใช่ไหมเราเลยจะไม่เจอแต่ว่าสมมติฐานที่เกิดขึ้นหลายอย่าง
ครับ ครับอาจารย์
อันแรกก็คือตัวตัวเราไม่รู้ว่าสาเหตุทำไมตัวเส้นเลือดมันถึงโตขึ้นนะแต่
ครับ
ครับ
เราเราเราเดาว่าทำไมตัวกระดูกมันถูกทำลาย
อืม
อ่าแล้วก็ขณะเดียวกันปกติเนี่ยเวลากระดูกมันถูกทำลายเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างทดแทน
ครับ
แต่ลักษณะของโรคของกอแอมเนี่ยปัญหาคือเมื่อกระดูกมันถูกทำลายแล้วเนี่ยกระดูกมันไม่สร้างทดแทน
ครับ อ๋อ
เราก็มีสมมติฐานเกิดขึ้นเช่น
ครับ
มันอาจจะเกิดจากการที่พอเลือดมันเยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับ
เลือดมันคอ flow เข้าไปไอ้เพิ่มพอไหลเข้าไปในตำแหน่งของที่เป็นกระดูกเนี่ยมันไหลช้า
ครับ ครับ
ทำให้เกิดบริเวณนั้นเนี่ยมันเกิดการขาดออกซิเจน
อืม
อืมครับ
กระดูกเนื้อเซลล์กระดูกมันก็จะตายไป
ครับอาจารย์
มันก็มีไม่มีการสร้างใหม่
อืม
อันที่สองอาจจะเกิดจากกรณีที่เซลล์กระดูกบางอย่างนะ
ครับ
มันถูกกระตุ้นขึ้นมาคือเรียกว่าเซลล์ที่มันทำลายกระดูกเนี่ย
ครับ
มันแล้วมันทำเกิดกระตุ้นขึ้นมาแล้วมันทำลายตัวมันเอง
อ๋อ
นั่นคือลักษณะแบบนั้นนะครับคือนั่นคือ
อืม ครับ
ก็คือ
สมมติฐานแต่เราบอกไม่ได้ว่าอะไรเป็นข้อที่
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อโดนทำลายแล้วเซลล์กระดูกณบริเวณที่โดนทำลายก็จะไม่มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาอีกเลย
แท้จริง อ่า ไม่มีการสร้างขึ้นมาถูกต้องคือมันมีแต่จะหายไปไม่มีกลับมา
ครับ
ครับ
มันถึงโรคที่มันโรคที่กระดูกที่มันหายไปเลยครับ
อ๋อครับแล้วแล้วคนผู้ป่วยเนี่ยจะมาด้วยอาการยังไงครับอาจารย์
อ่าเป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาหานะฮะก็คืออาการจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับ
มันจริงๆมีตั้งแต่อาการน้อยถึงอาการเยอะแล้วแต่ว่าจะมาหาเราช่วงไหน
ครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่จะเริ่มจากตั้งแต่อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั่วไปนะฮะหรือกระทั่งกระทั่งมีอาการคือมันบวมขึ้นมาแล้วก็มีอาการปวดเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เนื่องจากว่ากระดูกเป็นที่เกาะของตัวกล้ามเนื้อตัวกล้ามเนื้อมันก็ค่อนข้างอ่อนแรงทำงานไม่ได้
อืม ครับ
ครับ
อืม
แต่กรณีที่มันเกิดใกล้ๆกับตำแหน่งของตัวไขสันหลังเส้นประสาทมันก็ไปกดทับเบียดทับคนไข้ก็จะชาอ่อนแรง
ครับ ครับ
หรือบางครั้งถ้าเกิดกรณีไปโดนที่ปอดเนี่ยปัญหาก็คือว่าปอดก็จะทำงานไม่ได้มีมีน้ำรั่วเข้าไปในปอดคนไข้หายใจไม่ได้ฮะ
โอ้ ครับ อ๋อคือเกิดบริเวณไหนก็จะมีอาการ
อ่าหอบเหนื่อย อาหารตรงนั้น
ตามอวัยวะที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยนะฮะอาจารย์
ใช่ ครับครับใช่ครับ
อาจารย์อ่าลักษณะของตัวกระดูกเองที่ถูกทำลายถ้ามาไปเปรียบเทียบกับโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูกเหมือนกันที่ได้รับความเสียหายผมขออนุญาตยกตัวอย่างโรคที่ได้ยินกันบ่อยกว่า
อ่า อ่าครับ
อย่างกระดูกพรุนเนี่ยอาจารย์
ครับ
ลักษณะอาการบาดเจ็บอันนี้ใกล้เคียงกันไหมฮะกับคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนมากๆแล้วก็กระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
คือถ้าหมายถึงว่าตัวกระดูกพรุนเนี่ยจริงๆก็คือตัวกระดูกเนี่ยมันก็อ่อนแอนะฮะแต่สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากภาวะที่เราเจอส่วนคือภาวะหมดประจำเดือนเป็นเรื่องของฮอร์โมน
ครับอาจารย์ ครับ ครับครับ
ครับ
นะครับซึ่งตัวกระดูกมันก็จะก็จะบางลง
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกระดูกที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยมันจะมีการสร้างแล้วก็มีการทำลายเพียงแต่ว่าความสมดุลมันอาจจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อสร้างน้อยกว่าทำลาย
นะครับแต่ว่า อ่าแต่ว่ากระดูกมันเวลากระดูกมันก็หักง่ายอยู่
อ๋อครับ
แต่อันนี้แต่ว่าอันนั้นเป็นโรคที่เกิดจากความเขาเรียกเป็นฮอร์โมนเป็นโรคตามตามเรียกว่าตามวัย
ครับครับ
ตามวัยที่เกิดขึ้นธรรมชาติแต่นี่เป็นโรคที่เป็นเกิดโรคจริงๆ
อืมครับ ครับ
นะครับตัวเส้นเลือดมันโตขึ้นมาแล้วมันทำลายกระดูกมันก็อ่อนแอเหมือนกันครับ
ครับ
อืม
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
ครับแล้วถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเขามีอาการเนี่ยครับอาจารย์
อ่า
จะมันคือจะจะหยุดเฉพาะอวัยวะนั้นๆไหมหรือจะเป็นทั้ง ทุกๆอวัยวะหมายถึงว่าทุกๆกระดูกทุกๆอันในร่างกายครับ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวโรคกอกอแอมเนี่ยนะครับจริงๆส่วนใหญ่เราจะเจอที่เดียว
ครับ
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 แต่หลายคนนี้เราเจอหลายตำแหน่งก็มี
อืม
แต่ว่าเวลาเราเจอเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบคือว่าเกิดขึ้นตรงไหนเนี่ยมันก็จะทำลายอวัยวะตรงนั้นแล้วมันเพิ่มเมื่อมันโตต่อไปเนี่ยมันก็จะทำลายไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
แน่นอนที่สุดพอกระดูกมันถูกทำลายไปไหมฮะ
ครับ
ครับ
พอมันโตต่อไปเช่นไปโดนปอดโดนตำแหน่งอื่นๆนะมันก็จะทำลายไปด้วยอันนั้นคนไข้ก็จะเริ่มแย่ลงไปเรื่อยๆนั่นคือประเด็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืมครับ
ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของคนไข้เหล่านี้คือว่าที่เราเจอบ่อยคือมันไปโดนที่ตำแหน่งของปอดแล้วก็มีน้ำรั่วเข้าไป
ครับ
คนไข้หายใจไม่ได้
อื
อืมครับ
ม
นะครับคือปัญหาอย่างนี้
ก็จะทำให้เสียชีวิตเอ่อเร็วกว่าที่ไปเกิดในบริเวณอื่นๆนะฮะอาจารย์
ถูกต้อง อ่านะครับนั่นคือสาเหตุของมัน
ครับ
ครับ
อาจารย์และความเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับลักษณะของโรคร้ายอีกหนึ่งโรคเนี่ยนะฮะอาจารย์ อย่างโรคของมะเร็งเอง
อ่า
หรือว่ามะเร็งกระดูกเอง
อ่า
อันนี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงหรือว่าสามารถพัฒนาไปเป็นเพิ่มเติมได้ไหมอาจารย์
ครับ คือโรคตัวนี้คือไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่โรคมะเร็ง
ครับ
ครับ
แล้วเราไม่เคยเจอเซลล์มะเร็งในตัวกอแอมเลย
อ๋อครับ
อ่าไม่เกี่ยวกันนะตัวมะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเซลล์เนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าความผิดปกติของยีนเมื่อเซลล์มันแบ่งตัวมันก็ทำลายกระดูกแต่เนี่ยมันเราไปบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไรนะมันเกิดขึ้นจากเส้นเลือดแต่ไม่ใช่เป็นเซลล์
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นั่นคือต่างกัน
แล้วก็ที่ที่มีรายงานสองร้อยคนใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยนะครับแล้วพอจะทราบไหมครับว่าใครบ้างที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ครับ
อ่า คือในกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีรายงานนะฮะไม่น่าเชื่อว่าเจอตั้งแต่อายุเจ็ดเดือนถึงแปดสิบสามปี
ครับ
อ๋ออ้าว
โอ้โฮ
นะครับแต่กลุ่มที่
ทำไมตัวเลขมัน มันกว้างขนาดนั้นล่ะอาจารย์
ตัวเลขก็คือมันกว้างคือเราจริงๆว่าคือรายงานสองร้อยคนเนี่ย
ครับ
มันเจอได้ทุกกลุ่มอายุสรุปไปอย่างนั้นแต่ว่ากลุ่มที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่อายุน้อยกว่าสี่สิบปี
ครับอืม น้อยกว่าสี่สิบปี
นะครับน้อยกว่าสิบปีก็คือเช่น
ครับ
ช่วงประมาณวัยเด็กถึงประมาณวัยวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่ตอนต้นจะเจอพวกนี้บ่อยแต่ว่ากลุ่มที่เจออายุมากๆเนี่ยไม่ค่อยพบเท่าไหร่
ครับ ครับ
อื
โอ้โฮ
มครับ
นะครับ
นะฮะ อันนี้เป็นตำนวน เอ่อ จำนวนตัวเลขจากสถิติโดยภาพรวมอะนะครับคราวนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการรักษา
ใช่ ใช่ครับเป็นอย่างนั้น อ่า
เอ่อ โรคนี้มีวิธีหรือว่าแนวทางในการรักษากันยังไงฮะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะคือโรคเนี่ยมันจำนวนมันน้อยดังนั้นในการรักษาที่มันเป็นมาตรฐานเนี่ยมันยังไม่มี
ครับ อ๋อ
ดังนั้นเราก็ใช้หลายๆวิธีนะฮะ
ครับ
การรักษาที่หลักที่เขาใช้กันก็ได้แก่เรื่องของการผ่าตัด
ครับ
นะเช่นมุดเป็นกระดูกตรงนี้
ครับ
เรารู้แล้วเป็นแล้วเราสามารถผ่าตัดได้เราก็ตัดตรงนั้นออกแล้วก็เอากระดูกใหม่มาทดแทนหรือเอา
ตัดเลยนะฮะ
อ่าก็ตัดออกเฉพาะกระดูกไม่ให้ตัดแขนนะ
ครับครับ
ครับครับ
ตัดกระดูกตรงนั้นออกไปแล้วก็หาตัวที่เป็นอวัยวะเทียมมาใส่ให้อ่า
อ๋
อืมครับ
ทำนองนี้หรือที่สองคือฉายรังสี
อ ครับ
บางตำแหน่งเนี่ยเช่นตำแหน่งที่มันตัดไม่ได้อะเช่นตำแหน่งของเอ่อไอ้ตำแหน่งของตัวกระดูกสันหลัง
ครับ ครับ
กระดูกเชิงกรานเนี่ยมันตัดลำบากหรือตัดไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้รังสีมาฉายแทน
อืม ครับครับ
ก็จะช่วยได้อีกอันนึงตอนหลังก็มีรายงานเรื่องของตัวยาการใช้ยา
ครับ
ครับ
นะครับเรามียาดีๆขึ้นมาหลายตัวก็มาลองใช้ก็มีการรายงานนะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อืม
ซึ่งตอนนี้การรักษานี่มันยังไม่แน่นอนนะ
ครับ
ครับ
ทำนองนี้
ยาที่อาจารย์บอกว่านำมาใช้กับกลุ่มโรคนี้ภาวะกระดูกทำลายตัวเองนี่เป็นยาที่ผลิตคิดค้นขึ้นมาเพื่อรักษาภาวะนี้
อ่า ครับ ครับ
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นยาที่ใช้ในกลุ่มอาการค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็นำลองนำมารักษาโรคนี้ดูอาจารย์
ครับคืออ่าเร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 าพบอะไรบางอย่างในเรื่องของตัวโรคนี้ฮะ
ครับ
คือมีลักษณะคล้ายกับโรคกระดูกพรุน
ครับ
นะก็คือตัวเซลล์บางอย่างเนี่ยมันทำงานเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ดังนั้นภาวะกระดูกพรุนเนี่ยเรามียารักษาแล้ว
ครับ
นะเราก็ใช้ยาในกลุ่มนี้เราคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นยาในกลุ่มที่ไปรักษากระดูกพรุนเนี่ยเรามาใช้นะครับ
อืม ครับ อ๋อ
อ๋อ ครับ นิดนึงนะครับอาจารย์เอ่อโรคกอกอแอมเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
ครับ
เวลาที่คนไข้มาหาคุณหมอเนี่ยนะครับแล้วคุณหมอตรวจเนี่ย
อ่า อ่า
ต้องการการวินิจฉัยโดยเอ่อต้องเอ็กซเรย์ยังไงครับอาจารย์เอ่อเอ็กซเรย์ธรรมดารู้ไหมหรือว่าจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าถึงจะรู้ว่าเป็นโรคนี้ครับ
อ๋อ ครับครับ คือโรคนี้นะครับตอนที่มาหาหมอเนี่ยพอหมอเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์ธรรมดานะ
ครับ ครับ
ครับ
แทบจะรู้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้น
ดูฟิล์มก็รู้แล้วเหรอครับ
นะครับดูเอ็กซเรย์ธรรมดาเข้ามาไม่ต้องทำอะไรถ่ายเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยฮะ
ครับ
ครับ
คือตัวกระดูกเนี่ยมันจะหายไป
ครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ความภาวะกระดูกหายเนี่ยมันอาจไม่ได้เกิดจากโรคนี้เพียงอย่างเดียว
อ๋อครับ
มันอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆก็ได้ที่เป็นลักษณะเดียวกันเช่นการติดเชื้อใช่ไหมเรื่องของโรคมะเร็งในกระดูกเป็นต้น
ครับ
ครับ
ดังนั้นเวลาการวินิจฉัยเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการที่เราหาโรคที่มันเรียกว่าปกติก่อนที่เจอบ่อยๆก่อน
อืม ครับ
ครับ
แล้วจากนั้นเมื่อเราหาไม่เจอหาทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยมาบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นกอแอมก็ได้นะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อืมครับ
ขณะเดียวกันพวก bone scan เอ่ยเรื่องเอ็มอาร์
ครับ
ไอ ต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่
ครับ
คือช่วยบอกได้บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วตัวที่บอกเนี่ยคือเอ็กซเรย์ธรรมดานั่นแหละ
อืม
อืมครับ
เพราะพออาจารย์พูดอย่างงี้ผมก็เลยนึกได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเพื่อนที่ทำที่รู้จักกันเนี่ยนะครับมีภาวะกระดูกหายไป
อ่า อ่า อืม
ครับ
อืม
หรือว่ากระดูกข้อผมจำไม่ได้เนี่ยนะครับสุดท้ายก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้ว่าตกลงที่มันหายไปเนี่ยจริงๆหายไปเพราะอะไรแต่จริงๆมีจริงๆใช่ไหมอาจารย์
อืมอืม หายไปไหน อ่ามีจริง
คืออยู่วันดีคืนดีก็มีอาการ
ๆอ่า
มาหาคุณหมอมาทำการเอ็กซเรย์ดูปรากฏว่ากระดูกบริเวณนั้นหายไปเรียบร้อยแล้ว
อืมเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็นี่
นะฮะจริงๆอยากจะชวนอาจารย์มาคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกนะ
ครับ
ภาวะกระดูกหายไปอยู่ดีๆผมก็แปลกใจเพราะทำรายการพบหมอรามามาหลายปีนี้
<laughs>
ครับ
ก็ยังงงนะอาจารย์ว่ากระดูกคนเรามันหายไปได้อย่างนั้นนะฮะ
อืม หายไปด้วยด้วยอ่านะเป็นอย่างนั้นจริง
อืม ครับ
ครับอาจารย์ครับอ้าวเราทำความรู้จักกันคร่าวๆนะครับพูดถึงการตรวจนะครับพูดถึงขั้นตอนการรักษาแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสาเหตุมาจากอะไรเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องการป้องกันอันนี้ก็
ๆฮะ ไม่มีทางก็ส่วนใหญ่ก็คือเวลาเรามีอาการใช่ไหมฮะก็มาหาหมอ
ครับ
ครับ
แล้วก็มามาเอ็กซเรย์ก็หลักง่ายๆก็คือว่าถ้ากระดูกมันหายไปเริ่มหายไป
ครับ
นิดหน่อยถ้าเราสามารถผ่าตัดได้เช่นตำแหน่งที่มันผ่าตัดง่ายอ่ะ
ครับ
เราก็ตัดมันออกซะแล้วเราก็เอากระดูกมาใส่ใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการผ่าตัดเนี่ย
ครับ
ครับ
เรื่องการทดแทนกระดูกเนี่ยเราทำได้
วัสดุเยอะแยะนะฮะอาจารย์
ทำนองนี้ใช่แล้วฮะแต่ถ้าเกิดมาตอนที่เป็นเยอะแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ อื
อืมครับ
ตรงนั้น
ม
อือฮึ
ครับอ่ะสุดท้ายอาจารย์ฮะรบกวนฝากไว้สักนิดหนึ่งครับถึงเรื่องราวของการดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกเองผมเชื่อว่าหลายๆคนเองอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ต้องดูแลมันมากก็ได้แต่จริงๆผมเชื่อว่าน่าจะสำคัญมากนะฮะ
อืม ครับ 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 ครับผมก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือโรคโรคของ กอร์แฮมดีซีส เนี่ยนะครับเป็นโรคที่เจอจริงๆเดินได้น้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามีอาการอะไรต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลไปว่าจะเป็นโรคนี้
ครับ
โดยส่วนใหญ่ที่จะอาจจะเป็นสาเหตุอื่นมากกว่าดังนั้นเนี่ยเวลามีข้อสงสัยหรือมีอาการปวดผิดปกติหรือมีบวมขึ้นมาเนี่ยมาหาคุณหมอนะครับมาเอ็กซเรย์ดูนะครับรีบมาแต่ต้นๆอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปหายที่ไปที่ไหนก่อน กินยาบ้างเราเราดูก่อน ถ้ามันไม่หายก็มาหาซะเราจะรักษารักษาจนต้นๆนะครับ
ครับนะฮะก็เป็นวิธีในการสังเกตตัวเองเบื้องต้นด้วยนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นมาหาคุณหมอตรวจสักหน่อยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือช่วง
อ่า
Big Story ในวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคกอแอมนะฮะหรือว่ากอแอม disease หรือว่าภาวะกระดูกทำลายตัวเองนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์นาถนรุ่งนะครับหัวหน้าหน่วยเนื้องอกกระดูกภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่คุณผู้ชมฮะช่วงหน้ากลับมาเช็คเคสครับ